สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Zen Walan สองสามสี่ครับ วันนี้เราก็จะมาประกาศผลโหวตของเกมนี้นะครับ ที่ผมให้โหวตไปเมื่อคราวก่อนครับ ก็มีผู้แพ้แล้วก็ผู้ชนะครับ ผู้แพ้สองคนก็แน่อยู่แล้ว ผู้ชนะหนึ่งคนเท่านั้นครับ มาถึงหนึ่งตัวผู้ผิดอ่ามันต้องเป็นหุ่นยนต์ดีเออมันเป็นหนึ่งตัวนะครับผู้ชม อ่า Toy Freddy ได้ไปหนึ่งคะแนน ปรบมือหน่อยแล้ว โอเค ต่อมาด้วย Phantom Toy Freddy ซึ่งเป็นผีอย่างที่ รู้สึกตัวนี้นี่มีคนโหวตมาเยอะเลยนะครับชม แต่ว่า รู้สึกว่ายังน้อยอยู่นะครับ ก็มีผลโหวตประมาณ มี อ่ะ บอกง่ายๆเลยอ่ะ ก็มี Phantom Toy Freddy อ่ะ บอก บอกเลยดีกว่าไม่ต้องให้ลุ้นเลยอ่ะ อ่ะ Phantom Toy Freddy มีผลโหวตคือเจ็ดคะแนนนั่นเองครับผู้ชม ปรบมือเลยปรบมือ และตัวสุดท้าย นั่นก็คือ Toy Golden Freddy นะครับผู้ชม ก็ตัวนี้ คะแนนนี่แบบ ไม่อยากพูดเลยอะ <laughs> ไม่ได้บอกนะว่าน้อยหรือมาก แต่ว่า รู้สึกว่า คนไทยเขาชอบอะไรที่เป็นสีทองนะ เพราะฉะนั้น Toy Golden Freddy ได้ไปเลยครับเก้าคะแนนครับ โอ้โห เยอะมากเลยครับคุณผู้ชมอ่ะปรบมือปรบมือ ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำใน Toy Golden Freddy อันนี้ ผมคิดไว้ว่าผมน่าจะทำเป็น Let's Draw Toy Golden Freddy ครับ Let's Draw ที่เราวาดรูปกันนะเออ นั่นแหละครับ อ่า เนี่ย แล้วก็จะวาดรูปเป็นตัวนะครับ แต่ยังไม่ได้บอกว่าจะวาดฉากด้วยนะ วาดเป็นตัวอันนี้รู้แน่นอน แต่ว่า เดี๋ยวในวันสองวันเนี้ยมั้ง ไม่แน่ใจอะยังไม่รู้ครับ อืม แต่ก็ยินดีด้วยครับสำหรับ Toy Golden Freddy ครับ ชนะไปแบบคะแนนเยอะมากอะเก้าคะแนนนะคิดดูครับผู้ชม อ่า นี่คือแค่การแสดงผลโหวตเล็กๆน้อยๆครับ อ่าสำหรับวันนี้เราขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผู้ชมสำหรับการแสดงผลโหวตแล้วเราจะให้มันมาตอนนี้ไหมอ่าสำหรับผลโหวตเราลากันไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย